สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับที่ กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้เราจะมารวบรวมนะครับสรุป 2 ตัวล่างให้ดูนะครับ กับสูตรที่ลงไปทั้งหมดนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube เดี๋ยวเราจะมีสูตรมาฝากกันอยู่เรื่อยๆนะครับ <coughs> ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันอยู่เสมอนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็น เพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่า สูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ เป็นเพียงหลักสถิติเท่านั้น อนาคตเราไม่ทราบนะครับ ว่าผลรางวัลจะออกอะไรมันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ เราก็ไม่ทราบ เรามาดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาฝึกสมองกันมาคิดกันเล่นๆก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปเสี่ยงอะไร สวัสดีทุกท่านนะครับกับ 73 ท่านนะครับ ตอนนี้ คุณสราวุธนะครับ คุณสำรวยสวัสดีนะครับ ที่ทักทายเข้ามาคุณเล็กนะครับ สวัสดีครับ เราจะมารวบรวมวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ เพื่อท่านใดชอบจะใช้เป็นแนวทางนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขออนุญาตยกนิดนึงครับ อันนี้คือ สูตรที่ลงไปทั้งหมดนะครับ ตัวเลขที่ท่านเห็นอยู่นี้ ก็จะมีสูตรหลัก10สูตรหลักหน่วย แล้วก็สูตรเลขเด่นนะครับ สูตรหลักสิบ เดี๋ยวผมจะเรียงให้ตาม ชุดเดิมนะครับ ของงวดที่แล้วที่เราลงไว้นะครับที่สรุป ไปงวดที่แล้วที่เข้ามานะครับ อันนี้จาก ชุดเดิมนะครับหลักสิบ5งวดที่5สูตรที่เข้ามานะครับ จะเรียงตามลำดับ1 2 3 4 5ให้ดังนี้นะครับ อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับคือสูตรนี้งวดนี้ได้2 3 5สูตรที่2 5 7 8นะครับงวดนี้ได้0 2 3แล้วก็สูตรที่3นะครับงวดที่แล้วได้7 8 9 0งวดนี้ได้7 8 9 0เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สูตรที่4นะครับ7 6 9งวดนี้ได้1 0 3สูตรที่5นะครับ7 8 9งวดนี้ได้9 0 1นะครับ แล้วก็ของงวดที่แล้วเทียบชน2สูตรผิดนะครับ เราเปลี่ยนสูตร อ๋อนี่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับใช้สูตรเดิม ชนตัวเดียวที่เลข3นะครับงวดนี้ หลักหน่วยก็ หลักหน่วยของงวดที่แล้ว ผิดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสูตรใหม่นะครับคิดค้นเอาใหม่ ก็จะมี หลักหน่วยก็จะเป็น อันนี้สูตรแรกนะครับหลักหน่วย5 6 7สูตรที่2หลัก10 0 2 3นะครับหลักหน่วย2 5 7สูตรที่3 7 8 9 0หลัก10สูตร ที่4นะครับ103หลัก10สูตรที่5 9 0 1แล้วก็2สูตรเทียบชนนะครับ อันนี้หลักหน่วย3กับ4หลัก10คือเลข3นะครับ แล้วก็ อีก1สูตร8913ครับคือสูตรนี้หลักหน่วย1 2 3 7 8 9 หลักหน่วย อันนี้ก็จะเป็นสูตร เลขวิ่ง4สูตรนะครับ สูตรที่1ได้เลข5สูตรที่2ได้เลข1สูตรที่3ได้เลข5สูตรที่4ได้เลข3นะครับ4สูตรก็จะมี5 1 5 3สูตรแต้มรวมนะครับสูตรแต้มรวม1 2 3 4 5 6ตัดคู่คี่ เน้นไปที่แต้มคี่ก็จะมีแต้ม1แต้ม3แต้ม5นะครับจะมาหรือไม่นะครับอันนี้เราก็ คิดคำนวณมา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ อันนี้จับจากสูตรเลขเด่นนะครับ มี5 1 5 3 1 5 1 3 3 5 3 1อันนี้จับ ชุดเลขวิ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสูตรที่ลงไปทั้งหมด เรามาพิจารณาดูนะครับ ถ้าในหลัก10นะครับหลัก10 2ตัวล่าง ถ้าดูจาก5สูตรแรกที่เข้ามานะครับจากงวดที่แล้ว1 2 3 4 5ก็จะมีเลข0 1 2 3 4นะครับเป็นเลขคู่ เลขคี่มี1 2เลข1นะครับเลข1มี2สูตร เลข2มี1 2เลข3มี1 2 3 4 5 6นะครับ เลข3นี่สูตรคู่คี่ได้ลงให้หรือเปล่าครับงวดนี้ <coughs> 2ตัวล่าง ทำไมไม่เห็น สูตรคู่คี่ หรือว่าไม่ได้ลงครับ เลข4ไม่มีนะครับมีเลข5 1สูตร ที่จริงสูตรมีอีกนะครับลงไม่หมด เลข6มี1เลข7มี1เลข8มี1 2เลข9มี1 2 3หลัก10นะครับหลัก10ผมจะเน้นไปที่เลขคี่นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าได้ลงสูตรคู่คี่ให้ดูหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในนี้ ไม่มีนะครับ หาไม่เจอ สูตรคู่คี่หลัก10ล่าง หรือว่าไม่ได้ลงครับ เน้นไปที่เลขคี่นะครับหลัก10ผมจะเน้นไปที่เลขคี่แล้วกัน คงจะไม่ได้ลงให้ดูนะครับ เลขคี่ก็จะมีเลข1นะครับมีเลข1เลข3เลข5เลข7เลข9ทั้งหมด5ตัว แต่ในสูตรก็ จะเน้นไปตามสูตรก่อนนะครับก็จะมีเลข1ตัวแรกนะครับเลข1เลข1เป็นเลขคี่นะครับแล้วก็จะ จับเอาตามแต้มรวมนะครับ จะเน้นไปตามแต้มรวมนะครับ เน้นไปที่แต้ม1แต้ม3แต้ม5นะครับ ตามแต้มรวมนะครับ ถ้า1มานะครับ ถ้า1มา ถ้า1มานะครับก็จะเป็น10นะครับ10ก็คือ1แต้ม จะมาหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็ ว่ากันไปตามสูตรนะครับเผื่อท่านใดชอบนะครับตรงใจจะนำไปใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ผลจริงๆออกจริงๆเราไม่ทราบนะครับว่าจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ต้อง มีสติและวิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่า ในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอให้โชคดีใส่ปีใหม่ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีเหมือนกันนะครับในงวดนี้ งวดสุดท้ายของปี63นะครับ ถ้า1มานะครับก็จะมี10 10นี่1แต้ม แล้วก็จะเป็น12นะครับ3แต้ม14 14 5แต้ม ตัวที่2นะครับตัวที่2เลขคี่นะครับ หรือถ้าใครชอบเลขคู่ก็เลือกดูนะครับก็จะมีเลข0นะครับ4สูตร ในงวดที่แล้วก็มา0นะครับ0ล่างบนเลย ก็จะมีเลข2เลข8นะครับที่เป็นเลขคู่มีอยู่3ตัวนะครับเลข4ไม่มีมีเลข6ตัวเดียวสูตรเดียวนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นเลขคี่นะครับเน้นไปที่เลขคี่ก็จะเป็นเลข3ถ้า3มานะครับถ้า3มา ก็จะเป็นคู่38นะครับ381แต้ม แล้วก็30 3แต้ม แล้วก็32 5แต้ม ตัวที่3ก็คือเลข5นะครับ ถ้า5มานะครับก็จะมี คู่5 6 1แต้ม58 3แต้ม แล้วก็50 5แต้ม แล้วก็อีก1ตัวนะครับสุดท้ายนะครับเลือกมา4ตัวนะครับ ก็จะเป็นเลข9ถ้า9มานะครับก็จะมีคู่92นะครับที่ตรงแต้มรวม92 1แต้ม94 3แต้ม95 9 96ครับโทษที96นะครับ965แต้มนะครับอันนี้เอาตามแต้มรวมนะครับ งวดที่แล้วถ้าเราจับตามแต้มรวม ก็จะได้นะครับ เสียดายนะครับงวดที่แล้วพลาดไปนะ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วแต้มรวมก็เข้ามานะครับแต่ว่าเราไปเน้นตามเด่น ตามหลักนะครับงวดที่แล้ว หลัก10เน้นไปที่เลข7กับเลข9หลักหน่วยเน้นไปที่เลข8กับเลข6 8กับ6ไม่มานะครับ แต้มรวมงวดที่แล้วก็เข้ามา 4 5 6 7 8 9นะครับมาที่แต้ม7เราได้7กับ9หลัก10นะครับถ้าเราจับตามแต้มรวมของงวดที่แล้วก็จะเป็น70นะครับคู่หนึ่งก็7แต้ม ก็จะเป็น7แต้มนะครับงวดที่แล้วงวดนี้ผมก็เลย คัดหลัก10มาแล้วก็จับ ตามแต้มรวมนะครับหลักหน่วยไม่เน้นก็คือไปเน้นเอาตามแต้มรวมนะครับ งวดนี้ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตาม สูตรหรือเปล่านะครับ ยังเดินต่อนะครับถ้าหลัก10เราเลือกมาไม่ผิดนะครับเป็นเลขคี่ โอกาสที่จะมาใน1 3 5 9นี่ก็มีสูงเพราะว่าเลขคี่มีอยู่5ตัวนะครับทั้งหมด เราเลือกมา4ตัวถ้าหลัก10มาเป็นเลขคี่แบบนี้นะครับ แล้วก็แต้มรวมไม่ผิด หลักหน่วยก็ไม่สำคัญนะครับก็จะเป็นไปตามคู่นี้ เพราะว่า ถ้าแต้มรวมไม่ผิดนะครับหลัก10ไม่ผิดแต้มรวมไม่ผิดก็จะมีคู่ ตามสูตรนี้หรือถ้าใคร ชอบแต้มคู่นะครับก็จะมีแต้ม2แต้ม4แต้ม6นะครับถ้าแต้มคี่ผิดก็ ชุดนี้ก็จะผิดนะครับ ถ้ามาแต้มคู่ก็ผิดนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับด้วยตัวท่านเองนะครับ อันนี้ผมก็ทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ชอบตามนี้หรือเปล่าถ้าไม่ชอบก็ไม่เอานะครับเอาตัวที่เราชอบนะครับ ถ้าจะไปซื้อไปเสี่ยงนะครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ย้ำกันนะครับว่าสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะมา ว่ามันเยอะนะครับว่าจะถ้าจะเน้น ถ้าใครชอบ เลข1นะครับก็จะมีอยู่3คู่ที่น่าสนใจนะครับไม่เอาทั้งหมดก็ได้ ถ้าชอบเลข3ก็มี38 30 32นะครับ ถ้าชอบเลข5ก็56 58 50ถ้าชอบเลข9ก็92 94 96นะครับเดี๋ยวผมจะคัดให้นะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้แล้วกัน แต่จะผิดจะถูกเราไม่ทราบนะครับ ส่วนชุดบนนะครับเดี๋ยวจะสรุปในคลิปต่อไปนะครับต่อเลยนะครับวันนี้แต่ว่าขอพัก สัก30นาทีนะครับเดี๋ยวค่อยมาต่อกันเดี๋ยวจะยาวไปนะครับ ในชุดบนนะครับต่อวันนี้เลยนะครับเดี๋ยว หลังจาก เสร็จสรุปล่างนะครับ พักสัก30นาทีแล้วมาต่อกันให้จบนะครับวันนี้ ถ้าเราจะ เลือกตัวเด่นนะครับตัวเด่นของงวดนี้นะครับวันที่30ธันวาคม63นะครับ ความน่าจะเป็นนะครับ ก็จะเป็น เลข3นะครับ ตัวเด่นนะครับงวดนี้ เน้นไปที่เลข3ถ้า3มาจริงๆนะครับถ้า3มาจริงๆ ถ้า3มาจริงๆนะครับถ้าหลุดจาก3คู่นี้นะครับความน่าจะเป็นนะครับ ถ้าใครจะเผื่อไว้นะครับก็จะมีคู่3 1 3 4แล้วก็3 5นะครับอันนี้เผื่อไว้3 1 3 5ก็คือจากชุดเลขเด่นนะครับสูตรเลขวิ่ง เพราะว่าจับคู่กันแล้ว ไม่ตรงแต้มรวมนะครับ1 5นี่ก็6แต้มเป็นแต้มคู่นะครับ แล้วก็3 5เป็น8แต้มเป็นแต้มคู่นะครับเผื่อแต้มขี้หลุดถ้า3มาจริงๆก็ ความน่าจะเป็น ถ้าหลุดจาก3คู่นี้นะครับก็จะมีคู่3 1 3 4นะครับที่น่าสนใจ จะมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าใน ชุดอื่นๆนะครับเน้นไปตาม แต้ม คี่เลข7ได้แต้มคี่ก็จับตามแต้มคี่นะครับความน่าจะเป็นอันนี้1แต้ม1 2 1 3ตัวเด่นลองลงมา ก็จะเป็น เลข5นะครับเลข5กับเลข9นะครับ5สูตรเหมือนกันแต่ ไม่ใช่ในสูตรนี้คือสูตรที่มีที่ไม่ได้ลงนะครับ เลข3นี่จะมีอยู่ทั้งหมด8สูตรนะครับที่ได้เลข3รองลงมาก็จะเป็นเลข5กับเลข9นะครับ เลข5มีอยู่5สูตรที่ได้เลข5นะครับเลข9ก็มีอยู่5สูตร ที่ได้เลข9นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตาม สูตร ที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ อย่างนี้ก็ตัดก็ได้นะครับ30เพราะว่า งวดที่แล้ว ออก03ข้างบนนะครับ ข้างล่างก็มาได้เหมือนกันแต่ว่า ถ้าใครว่ามันเยอะก็ตัดก็เลือกดูนะครับ ท่านผู้ชมชอบแบบไหนก็ลองพิจารณาดู ส่วนตัวเด่นความน่าจะเป็น ก็คือเลข3จาก5สูตรที่เข้ามาจากงวดที่แล้วก็จะมีเลข3นะครับที่ชนกัน1 2 3 3สูตรนะครับจาก5สูตรก็เป็นเลข3ลองลงไปก็ อย่างละ1ตัวนะครับที่เป็นเลขคี่ถ้าเป็นเลขคู่ก็เป็นเลข0นะครับ มันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับทุกท่านถ้าจะนำไปใช้นะครับหรือว่าจะดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปเสี่ยงอะไร ก็ขอให้ทุกท่านนะครับจงโชคดีสมหวังนะครับในงวดวันที่30ธันวาคมนะครับงวดสุดท้ายของปีนะครับ เดี๋ยว พักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูชุดสรุปบนต่อนะครับ สำหรับสรุปล่างก็ประมาณนี้นะครับท่านชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวที่น่าสนใจนะครับคู่ที่น่าสนใจก็จะเป็น38 32 92 96นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับชอบจะนำไปใช้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละท่านนะครับ ถ้าไม่ได้ทักทายก็ต้องขออภัยนะครับผม คุณมะม่วง56จัดหนัก เอาแค่พอ ขำๆก็พอนะครับอย่าไปจริงจังอะไรมากมายนะครับเอาแค่พอขำๆพอได้ลุ้นก็พอนะครับ เพราะว่ามันถูกยากเหมือนกันนะครับชอบเลข58คุณสุรสิทธิ์ ชอบ38 58ครับ ครับก็ลองพิจารณาดู ชอบ50มีคุณ ระดาเลยครับชอบ50ก็เลือกเอาตัวที่ชอบนะครับเดี๋ยว ก็คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับ2ตัวล่างเดี๋ยวพักประมาณ30นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันกับ ชุด สรุปบนนะครับ หวยไทยเล่นยากค่ะ ครับถูกยากครับ เล่นยากถูกยากเราก็ซื้อเอาแค่ พอได้ลุ้นนะครับใบ2ใบ เอาแค่พอลุ้นก็พออย่าไปจริงจังอะไรมากมายนะครับมันถูกยากนะครับถ้าไม่ถูกมาถ้ามันผิดพลาดมามันก็จะได้ไม่เจ็บมากนะครับเพราะว่า ก็ยังรู้ๆกันนะครับว่ามันถูกยาก ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับทุกกำลังใจที่ให้มา เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ พักครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาต่อกับชุดสรุปบน สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ